ไปดูนาทีชีวิตภาพเหตุการณ์ขณะที่ผู้ประกาศข่าวหญิงของสถานีโทรทัศน์ซีเรียค่ะต้องอพยพหนีตาย
قال وزير الدفاع الاحتلال الإسرائيلي إسرائيل كاتس إن الجيش سيواصل مهاجمة قوات.
จากการ รายงานสดนะ คะ หลังจากที่อิสราเอลโจมตีกระทรวงกลาโหมในกรุงดามัสกัสของซีเรียค่ะ เป็นการโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงแล้วก็เข้าเป้าไปที่กระทรวงกลาโหมนะคะ
قال وزير الدفاع الاحتلال الإسرائيلي إسرائيل كاتس إن الجيش سيواصل مهاجمة قوات.
จนเกิด การระเบิดแล้วก็ มีแรงสั่นสะเทือน ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากทำเนียบประธานาธิบดีด้วยค่ะ ผู้ประกาศข่าวคนนี้ก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแบบชัดเจนแล้วก็ต้องอพยพออกไปหลบออกไปทันทีนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งค่ะเป็นภาพของผู้สื่อข่าวชายของสำนักข่าวอัลจาซีราขณะ ที่ เขากำลังยืนรายงานสด
شباب في علينا قصف،
อยู่เหมือนกันเกิดการ
شباب قصف قصف يا شباب، خذونا على الهواء
ถล่มพอดีนะคะ
شباب، قصف بسرعة بسرعة يا شباب، يا شباب خذونا على ال live.
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลก็บอกว่าเป็นการโจมตีที่เจ็บปวด
قصف قصف يا شباب،
ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และก็บอกว่าการโจมตีซีเรีย
قصف جديد، قصف جديد
ก็เพื่อปกป้อง ชาวดูส
يا شباب، قصف جديد.
ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยชาว อาหรับนะคะ
مبنى هيئة الأركان خالص.
โดยก่อนหน้านั้นเพียงวัน เดียวค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์
قصف جديد يا شباب، قصف، خذونا بسرعة بسرعة
ปะทะกันอย่างหนัก รอบใหม่ระหว่าง กองกำลังของ
بسرعة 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 بسرعة.
รัฐบาลซีเรีย กับนักรบชาวดูสทางตอนใต้ของซีเรียนะคะลุกลามบานปลายจนอิสราเอลเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วม กลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายๆจุดนะคะแล้วก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์เผชิญกับเหตุการณ์นี้แล้วก็ต้องหนีตายกันเป็นนาทีชีวิต
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะคะ